เขย่าให้หล่นครับ
ไม่หล่นนะ
เอาให้หล่นสิครับเอานั่นแหละเอานั่นแหละ เอาให้หล่นครับ เออ เอายาว ไอ้จะหล่นแล้วเร็วเร็ว จะหล่นแล้วเร็วเร็วจะหล่นแล้วเอาเร็วเร็วเอา หล่นยัง ได้เลขอะไรครับ
20
ได้เลขอะไร เลขอะไรครับ
ขยับบ้างขยับบ้าง
ได้อะไรดูดิขอดูหน่อยยังไม่เห็นมองไม่เห็นเลย ได้อะไรครับ โอเค ได้เลขนี้เหรอ
ไอ้เด็ก
พอยัง
ยังอ่ะ
เอาอีกอันหนึ่งเหรอ
แรงกันไป
เอาเร็วๆสิ
เลขหนึ่ง
ไหนไหนไหน
เลขหนึ่ง
ได้มันได้แม่
ฮะ
แม่มันได้เลขหนึ่ง
อ๋อโอเค
ไทย
อ่ะเอายาวเลยยาวเลย
กูได้40เมตร
เอาเลยเฉยๆยาวกว่าอีกทีนึง
แม่มันต้องได้เลขสอง
เอาเร็วๆ
ได้อันนี้ยังไม่ลดเลย
ได้เลขอะไรครับ
เลขเก้า
เลขเก้า
เลขเก้า พอยังครับ เอาเร็วอีกหน่อยยังไม่ออก
เลขเจ็ด
เลขเจ็ด
เลขอะไรครับ
เลขเจ็ด
มาครับ พอยังครับ
เสียนะ1 2 3 1ก็
อันนี้เล่นแล้วเนี่ย
12
อะไรครับ
12
22สุดท้ายนะ
28
18
เท่าไหร่
28
เลขอะไรนะ
แล้ว
18นะ
เลขอะไรนะ
10
โอ้
มี2กับ8 28เนี่ย
เหรอ เหรอสาธุแล้วพอแล้วลูก ผู้ชาย ผู้ชาย
ว้าว
พอแล้วนะ บ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเลย